ครับ พบกับผมในรายการ พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถทั้งสองคันนะครับ เริ่มจากคันนั้นก่อนเลยครับ Mercedes Benz หนึ่งสองหก นะครับผม โอเค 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 เราจะเดินไปที่รถ Range Rover ซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น signature ของเพื่อนผมเลยครับ นั่นก็คือคุณ วี จี ซึ่งต้องขอขอบคุณเขา ที่ให้ผมแนะนำและรีวิวรถรุ่นนี้ด้วย ครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันเลยกันดีกว่านะครับ โอเค ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับผม นี่เป็นไงฮะ นี่ครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถ Range Rover และ Benz หนึ่งสองหก นะครับ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้แล้วรวย และอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ